หลังจากที่หมาบ้านป้าทุนดีตายนะคะ ก็มีแมวอ่ะ จากเพื่อนบ้านอ่ะมาเที่ยวบ้านทุกวันเลยค่ะ สีนั้นสีนี้พ่อป้าไม่เคยดุเคยว่า สิ่งหนึ่งที่เราได้ประโยชน์จากเขาก็คือรถอะค่ะ ไม่มีหนูเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยนะคะ แต่เขาก็ยังไม่คุ้นเคยกับป้าเท่าไหร่ ป้ารักแมวนะคะ แต่หมาก็ขาดไม่ได้ค่ะที่บ้านเนี้ย ช่วงนี้ขาดไปชั่วคราวเพราะกำลังเอาไปฝึกนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นป้าก็กลัวกลัวกล้ากล้าจะหนีดีหรือจะอยู่คุยดีนะคะ เขาทำอย่างเงี้ยมาหลายครั้งละ นะคะ ป้าก็รู้สึกยินดีชอบ อยากจะเอาหมาตัวน้อยกับแมวตัวน้อยมาเลี้ยงพร้อมกันให้เขาเป็นมิตรกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่กรุณาให้กำลังใจป้าทุนดีตลอดมาขอบคุณค่ะ